อันนี้อม ดม
โอเคค่ะเตรียมตัวนะ
ดม
เขาจะได้อมยาดมแล้วเนาะพี่น้องเลย
อม อม ถ้าอมสองครั้งคืออย่าเอาออกนะคะดม อม ดม ดม อม อม ดม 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 ยายแปวอ่ะค่ะ
ชนะแล้วฉันได้จิ้มจิ้มจิ้มเอาตึงตึง
โอ้
เอาใหม่นะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
อม ดม อม ดม อม ยายเลี่ยนต้องเร็วๆนะ เตรียมตัวนะคะ
ไม่แสบ
พร้อมหรือยังคะเอาใส่ปากก่อนนะ
เอาละ
อม ดม ยาย เลียนทั้งอมทั้งดม ยายแปรได้ค่ะ ยายแปรได้
จะซื้อบานนี่ว่างันแล้วบอกให้อมมาจะดมผุดตัวเอา
ดม
ข่อยแพ้เจ้าแล้วเจ้าไปใช้
ยายเลียนดมอมเยี่ยมยายแปรได้เยี่ยมค่ะ ต่อนะคะ
ข้าว
อม ดม อม อม ดม ดม อม ดม อม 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 ดม อม อม ดม ดม อม ดม ดม อม อันนี้ถูกอยู่หมดอยู่ใช่ไหมคะ
บัว
ผู้ไหน
ได้เปรียบผิดตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเริ่มพูดแล้วค่ะ
โอ้ย ยายแปลผิดใช่ไหม
เย้เอ้
ค่ะ
ยายเรียนได้ค่ะ
ได้จิ้มได้จิ้มจิ้มจิ้ม
โอ้ย
ตึง
ต่อนะคะ
ค่ะ
อม ดม ดม อม อม ดม ดม อม อม ดม อม ดม อมยายเลียนไม่อมไม่ดมยายเลียนไม่ดมค่ะ มานะคะ
ครับ
ดม เตรียมตัวนะคะ อม ดม ดม อม ดม ดม อันนี้ให้ยายแปรนะคะยายเลียน
ไปเจ้า
อย่าเอาออกจากดังนะ
ค่ะค่ะค่ะ
มายายแปรได้ค่ะ
เออคนจะเป็นร่มน้ำอมก็ดมนี่ละพี่ไม่ได้ดูดพ่อมัน
ต่อนะคะ
ค่ะ
เอาใจตึง
ดม อม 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 ดม อม ดม อม ดม ดม อม ดม อม ดม อม อม ดม ดม
ไปต่อเลยค่ะ
อม ดม ดม ดมยายแปรพลาดจ้า มาดูกันเลยนะคะ
ตึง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  แซ่บ
เอาให้ได้นะ
ใช่ปะ
แซ่บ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 
ต่อนะคะ
จ้า
ค่ะ
ดม อม ดม อม ดม อม ดม ดม เรียนเอามือออก ต่อนะคะ
ค่ะ
อม ดม แปดม
ตึงตึง
เอาดีๆนะคะ ดม อม ดม อม ดม อม ดม ดม ยายเรียนได้
ตึงตึง
ต่อนะคะ
โอ้ยตายแล้วต้องเรียนข่อยประสาทบ่ดี
อม ดม อม ดม ดม
ยาย
ยายเลียนออกจ้า
เจ้าไปเก็บ
โอ้ เตรียมตัวนะ
ตายตายตาย
อม ยายแปร
เหมือนกันละ
ยายแปรที่อมทั้งสองเลย
ตึงหมดแล
โอ้
ว
ตอนนี้คือใครได้เลยนะ
จ้าลุ้นรางวัลเลยค่ะ
ต่อนะคะ อม ดม อม ดม อม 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 ดม ดม อม อม
ยาย เจ้าได้ลุ้น
ยายแปรได้ลุ้นหนึ่งลูกค่ะ โอ้ยชมพูมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ต่อนะคะ
เดี๋ยวนะค่ะ กำลังแสบ
เปลี่ยนอมยิ้มกันไหมคะ
บัว
บ่ค่ะบ่เอาค่ะ มันสิแซ่บโพด
จากอมยิ้มมันสิอมบูดนะ
อม ดม อม ดม อม ดม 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 ยายเรียนเอามือออกค่ะยายแปลได้ยายเรียน โอ้ มาค่ะ
โอ้ได้สองลูกแล้วเธอ
ไม่มี สีม่วง
สองลูกมันยังมันบ่มี
ดี
ต่อนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ดม อม ดม อม ดม อม อม
ว่าได้ก่อยว่าได้อีกแล้ว
ยายเรียนสีได้มั้งเกมดิ
ว่าได้ดอก
โอ้ สีเหลืองมาแล้ว ต่อนะคะ อม เสียบว่า เสียบว่ายาอม
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สีส้มค่ะ
พอสิเป็นก็เป็นไปพี่บ้าพี่บอดแต่เนาะบัดนี้
มาเตรียมตัวนะคะ
ค่ะ
สมาธิดีๆนะคะ ดม อม ดม อม ดม ดม อม ดม อม อม ดม ต่อนะคะ อม ดม อม ดม อม อม ดม อม ดม ดม ว้าว อันสุดท้ายนะ ดม ยันตัวหัวดม เอายายแปะอม ยายแปะได้
ได้รุ่นนี้แล้ว
ยายแปะ
ได้รุ่นนี้แล้ว
อันสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้
เบิดแล้ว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 
มาใครจะจิ้มก่อนมายายแปรได้3สีฟ้าค่ะ โอ้ยมาแล้ว500ยายแปรได้500
พ่อว่าแตกแล้วเหรอ
ยายเลี่ยนสีอะไรคะ
คือแกงกะทิสม
มันแปลกแล้ว
แกง
โอ้
ส้มเออจะจังเลยจังเลยจังเลยอยู่
โอ้ ได้ 100อยู่ ดีอยู่ค่ะ ยายแปรอีก2ค่ะ
มันถอด
ขาด โอ้ ก็ดีอยู่นะคะ
รวยเลย
เพื่อน
จ้า
เกมนี้ไม่แห้งเนาะ
จ้าทั้งแซ่บทั้งหอมทั้งมีแห้ง
บ่แมน จักว่าอย่าดมจักว่าอมยัดเข้าไปตะบุตะบื้อหูดังอะนะ
ตี ทั้งได้ดมทั้งได้อมทั้งยาดมพร้อมหมดทุกอย่าง
ไปเดี๋ยว รับหนาไม้เด้อ
จ้า
ดีใจน้ำข่อยแน่
ดีใจดีใจดีใจ